ประกบไว้ประกบไว้
เติมสวยครับ
ความพร้อมในตานี้
อะไรครับ มองกล้องให้เหมือนมองบอล
ครับเฟรมผมขอบทตัวประกอบก็ยังดี
ให้ทุกคนตัดสินกันเลยเดี๋ยวค่อยดู
สองคนสองคนใจเย็นสามคน เข้าหน่อยเข้าหน่อย รุดเข้ากลางเข้ากลาง ไปไปต่อ เข้าเข้าเข้า กบไว้ประกบไว้ ได้ได้ได้เอาต่อต่อ ประกบไว้ประกบไว้ เอา ลุ้นลุ้นว่าง อย่าเผลออย่าเผลอใครผู้ร้าย
ไม่มีไม่มี เห็นเปล่าผมสามมาตรฐาน
เหนื่อยชิบหาย
ลูกที่โดนมันชิ่งมาครับ
เติมสวยครับ